สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ The Joker ที วี วันนี้ก็ อยู่กับคลิปนะครับ รีวิวสินค้านะครับ นี่ สองชุดนี้เลยนะ ชุด วี จี ที นะครับ เอ่อ ใช่ไหม วี จี ที วี บี ที ศูนย์ หนึ่ง ขีดหนึ่ง แล้วก็ขีดสองนะครับ โดยในวันนี้ครับเราก็จะมาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบในนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ความสามารถมีอะไรกันบ้าง วันนี้เราก็จะพูดทั้งความสามารถแล้วก็ลูกเล่นอะไรต่างๆนะครับ ของแต่ละแคนกันเนาะ โดยในคลิปแรกนะครับ เราก็จะมาพูดถึงนี่ก่อนเลย ชุด วี จี ที นะครับ วี บี ที ศูนย์ หนึ่ง ขีดหนึ่ง เนาะ ประกอบไปด้วยแคนนะครับ รอยัลพาลาดิน แล้วก็แคน โนวาแกรปเปอร์ นะครับ นี่ รอยัลพาลาดิน สิบหก ใบนะครับ แล้วก็ โนวาแกรปเปอร์ ยี่สิบหก ใบ ถามว่าทำไม รอยัลถึงมีน้อยจังแค่ สิบหก ใบ ก็เพราะว่ามันมีชุด ที ดี ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เขาเลยชุดนี้เลยมาเป็นแค่เสริมมากกว่านะครับ ส่วน ชุดเอ่อของ โนวาแกรปเปอร์ เนี่ยที่มี ยี่สิบหก ใบก็เพราะว่าถ้าซื้อ อ่าสมมุติว่าซื้อกล่องนี้นะครับ ทั้งหมด สี่ กล่องจะสามารถเล่น โนวาแกรปเปอร์ ได้เลยนะครับ หนึ่ง deck ของภาค V เนาะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแล้วดู skill การ์ดข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกัน มาก็สำหรับชุดแรกนะครับก็คือ วี จี ที วี บี ที ศูนย์ หนึ่ง ขีดหนึ่ง นะครับ เรามาดูสุ่มหลังกล่องกันเลยกันนะ เราไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไร ดูสุ่มหลังกล่องกัน ปึ๊บ อ่ะ สุ่มหลังกล่องเป็น อ้อ เป็น เกรดสองใบนี้นะครับ ของ รอยัล พาลาดิน นะ มีชื่อว่าปราดแห่งวงคลื่นทาน่านะครับ มีความสามารถครับ auto เมื่อเข้าช่อง rear ถ้า vanguard ของคุณนะครับเป็นเกรดสามที่มีคำว่า Unfriend ในชื่อนะครับ และ vanguard ทั้งหมดของคุณอยู่ในสภาพ stand ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Unfriend ในชื่อการ์ดของคุณไม่เกินหนึ่งใบนะครับ ride ลงในสภาพ stand สลับกองและ unit นั้นได้รับบวก ห้าพัน จนจบ turn อ๋อ โอเค ใบนี้ผมเข้าใจว่าเอามาทำอะไรนะครับ ก็คือถ้าใครที่เล่น แบบ premium format ก็คือเล่นได้ทั้ง แอล จี ทั้ง V ผสมนะครับ ก็เอาไว้ เพื่อ ลงมาเนี่ย เอา Unfriend จาก deck มา ride เพื่อปั๊ม gift นั่นแหละครับ เออ เพื่อปั๊ม gift marker force นะครับทำให้พลังแรงขึ้น ก็ มีสุ่มหลังกล่องนะครับ ถ้าใครอยากไปหาก็ลองเปิดเปิดเล่นกันได้ ใบนี้ก็ใช้ได้ครับในยุคนี้ เก่งอยู่ อ่ะ เรามาดูกันทีละใบเลยนะ อ่ะ ใบแรกหน้ากล่องนะครับ นี่ ฟอยล์นะครับ สวยงาม
Soul Saver Dragon นะครับ เกรดสาม มี Force นะครับ มีความสามารถครับ Active ช่อง van Soul Blast ห้านะครับ unit ของคุณ หก ใบนะ ได้รับพลังเพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน จนจบ turn แล้วก็ auto นะครับ ช่อง van เมื่อ unit นี้โจมตี สามารถ soul charge ได้นะครับ ก็เป็นตัวปั๊มพลังที่ดีนะครับ แต่ข้อเสียคือยืนได้เฉพาะ vanguard เท่านั้นเนาะ ถ้าเทคบนอยู่บนช่อง rear ได้จะเก่งมาก แต่ว่าแค่นี้ก็เก่งมากแล้วแหละ บวกตั้งหมื่นห้าทั้งบอร์ด อ่ะต่อไปก็เป็น วี อาร์ นะครับ ถ้าใครที่กังวลว่าจะมี วี อาร์ ในกล่องไหมมีแน่นอนนะครับ แค่ว่าจะมีไม่ฟอยให้ มีเห็นว่าจะมีสุ่มหลังกล่องด้วยเนาะเป็น วี อาร์ foil แต่ว่าผมได้เป็นตัวเกรดสองมา ราชาแห่งอัศวินอันเฟรดนะครับ van active turn ละครั้ง counter blast หนึ่งหา Blaster Blade จากกองครับไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear และ unit น้ำได้รับบวก ห้าพันจนจบ turn และสลับกองการ์ดของคุณนะครับ แล้วก็ continue ช่อง van นะครับใน turn คุณ ถ้า rear ของคุณนะครับมีคำว่า Blaster Blade อ่าไม่ใช่มีคำว่าถ้า rear guard ของคุณนะครับมี Blaster Blade อยู่ unit นี้ได้รับเพิ่มขึ้น หมื่น นะครับ ก็คือถ้ามี Blaster Blade นะ Blaster Blade นะครับ ก็คือร่างแรกเลยนะครับ Blaster Blade อ่ะ ต่อไปอ่ะ Perfect Raizer นะครับ เกรดสามมี X Imaginary Gift Accel นะครับ Accel เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะอธิบายนะครับว่ามันคืออะไร auto ช่อง van นะครับ เมื่อโจมตี counter blast สอง stand rear guard แถวหน้าของคุณสองใบ auto ช่อง van นะครับ เมื่อ unit นี้ตีฮิตนะครับ ถ้าใน soul ของคุณมี Raizer ในชื่อนะครับ soul เอ่อ counter charge หนึ่งและ unit ของคุณได้รับบวก ห้าพัน จนจบ turn ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตี hit ได้ counter charge ด้วย แล้วก็ได้บวก ห้าพัน ให้เพื่อนหนึ่งใบ ไฮดร็อกบรีเดอร์อากานินะครับเกรดสอง auto ช่อง van หรือ rear นะครับ ลงสนาม counter blast หนึ่งนะครับ หาปอนเก้าจากกองไม่เกินหนึ่งใบครับ call ลงช่อง rear guard และสลับกอง กับ continue ช่อง van หรือ rear นะครับ ในการต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost ด้วยเผ่าไฮบริดนะครับ unit นี้ได้รับเพิ่มขึ้น สามพัน ใช้ได้ อันนี้เป็นอาชูราไกเซอร์นะครับ เป็นเกรดสามมี Gift Accel นะครับของโนวาแกรปเปอร์ เมื่อ drive check พบเกรดสองหรือสูงกว่านะครับ stand rear guard ของคุณหนึ่งใบ ถ้า drive check พบเกรดสามหรือสูงกว่า สามารถ counter blast หนึ่งนะครับ เลือก rear guard ใบนั้นนะครับ บวกหมื่นจนจบ turn ก็คือ ถ้าเช็คได้สองหรือสูงกว่าจับ stand แน่ๆหนึ่งใบเนาะ แต่ว่าถ้าเช็คได้เกรดสามอ่ะใบที่จับ stand เราสามารถ counter blast เพิ่มอีกหนึ่งเพื่อให้ใบที่ stand นั้นบวกหมื่นได้ ประมาณนี้ อืมโอ้ใบนี้ตัวเก่งนะครับ ผู้ใช้เวทมนต์แห่งมิสมิทริกหรือมิลลิกอ่ะประมาณมิลลิกแล้วกันเนาะ auto ช่อง rear นะครับ เมื่อลงสนามจากมือ counter blast soul blast เนาะค้นหาการ์ดเกรดสองจากกองหนึ่งใบนะครับ call ลงช่อง rear และสลับกอง ตัวหาเพื่อนนั่นเอง ปราดน้อยมาลอน auto ช่อง rear นะครับ turn ละครั้ง เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณลงสนามในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้นะครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบและ unit นี้ได้รับบวก สามพัน จนจบ turn ก็ใช้ได้ครับ เป็นตัวช่วยจั่วได้ Draw Trigger ครับของ Royal Paladin เนาะที่มีความสามารถพิทักษ์เนาะก็คือ พี จี ปกตินั่นแหละ ก็คือเมื่อลงช่องการ์ดนะครับ ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ และ unit หนึ่งใบของเราที่ถูกโจมตีอยู่จะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้อ่ะ High Power Raizer Custom นะครับ มี auto ช่อง van หรือ rear นะครับ เมื่อลงสนามสามารถ call Battle Raizer หนึ่งใบจาก soul คุณนะครับ ลงช่อง rear ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ได้เนาะ จากนั้นนะครับ มีเหตุอีกอย่างก็คือ auto ช่อง van หรือ rear เมื่อโจมตี vanguard hit counter blast หนึ่งนะครับนำ Battle Raizer จากช่อง rear หนึ่งใบเข้า soul นะ แล้วก็ stand rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ Battle Raizer ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเผ่าหรือว่าเป็นชื่อ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นชื่อเนาะเนี่ย น่าจะเป็นชื่อ อ่าใบนี้ตัวเก่งนะครับ สามารถตีได้ใน turn แรกเนาะ active ช่อง van หรือเอ่อ active ช่อง van อย่างเดียวแหละ turn ละครั้งนะครับนำการ์ดมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul เนาะจนจบ turn unit นี้ได้รับ เอ่อ unit นี้สามารถโจมตีได้แม้จะแม้ว่าคุณจะเริ่มก่อนและ drive ของ unit นี้ลบหนึ่ง ก็คือถ้าเราเริ่มก่อนแล้ว ride ride ตัวนี้แล้วก็จ่ายเอามือหนึ่งใบยัด soul แล้วก็ตีก่อนได้ครับทำ damage ก่อนได้ auto ช่อง rear นะ turn ละครั้งเมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณนะครับที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ stand สามารถ stand unit นี้ได้ครับได้ turn ละครั้งเนาะ Draw Trigger ของ โนวาแกปเปอร์ ที่มีความสามารถ Perfect Guard นั่นแหละ ฟูเนลเกานะครับ เมื่อโจมตีเอ่อเมื่อ unit ที่ถูก boost และโจมตี vanguard อ่ะ อ๋อ โอเค เอาใหม่ใหม่ auto ช่อง rear เมื่อ unit นี้ถูก boost และโจมตี vanguard counter blast counter blast หนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่งเหรอ อ๋อ เรา counter blast หนึ่งแล้วก็เราจะได้ soul charge หนึ่งและ unit นี้บวกห้าพันจบการต่อสู้ โอ้ เป็นตัวเติม soul ได้นั่นแหละ อัศวินแห่งกุหลาบโมกาน่านะครับ เกรดหนึ่งเมื่อโจมตี vanguard เนาะ soul blast หนึ่ง unit นี้ได้รับบวกสามพันตามจำนวนเกรดของ vanguard คุณจะจบการต่อสู้ ถ้าเป็นเกรดสามก็จะบวกห้าพัน ยิ่งเกรด vanguard เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งบวกเยอะนะครับ อันนี้ปอนเกาเนาะ auto ช่อง rear เนาะเมื่อลงสนามถ้าในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ครับมี unit อื่นอยู่ เอ่อ soul charge หนึ่งถ้าการ์ดที่ถูก soul charge นะครับเป็น trigger unit unit นี้บวกห้าพันจะจบ turn อันนี้เป็นโนวาแกปเปอร์ battle Battle Door Fighter เออ ช่อง van นะครับ turn ละครั้ง active counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเลือก unit ของคุณหนึ่งใบในการต่อสู้ที่ unit นั้นโจมตีใน turn นี้ ขณะที่คู่แข่งจะทำการ call guardian จากบนมือนะครับ หากไม่ทำการ call พร้อมกันสองใบหรือมากกว่าจะไม่สามารถทำการ call ได้ แล้วก็ก็คือชี้หนึ่งตัวนะครับใน turn ในการต่อสู้นั้นนะครับในที่มันโจมตีที่เราตัวที่ชี้เนี่ย ถ้ามันตีอีกฝ่ายจะต้องปาป้องกันเนี่ย ถ้าจะปาเนี่ยก็คือต้องปาสองใบพร้อมกันนะครับ ไม่งั้นปาไม่ได้ ก็คือถ้าจะปา perfect guard ก็คือต้องมีอีกใบหนึ่งมาด้วยเนาะ จะเป็นอะไรก็ได้เกรดสองเกรดสามปาไปเถอะครับ แล้วก็ auto นะครับช่อง van ช่อง rear เมื่อโจมตี vanguard นะ ถ้าคุณมี rear guard เกรดสาม rear guard สามใบหรือมากกว่านะครับอ่าไม่ใช่เกรดสามเนาะกับสามใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับบวกห้าพันจะจบการต่อสู้บวกพลังได้ด้วย ตัวนี้ก็คือ Miss Spender นะครับอ่า Miss Spender เอ่อ auto ช่อง van หรือ rear นะครับ เมื่อฮีโร่ของคุณโจมตีนะเป็น unit เผ่าฮีโร่ของคุณโจมตีคู่แข่งไม่สามารถทำการ intercept ได้ ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่าจำนวน rear guard คู่แข่ง unit ที่ทำการโจมตีนั้นได้รับบวก สามพันผู้ใช้ได้เนาะเสริมสายฮีโร่ Burst Riser นะครับ auto ช่อง rear เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับ stand unit นี้ถ้าบน damage zone ของคู่แข่งมีสี่ใบหรือมากกว่า unit นี้บวกสามพันจะจบ turn เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะใบนี้ Boomerang Thrower auto ช่อง rear ครับเมื่อลงสนามถ้าบน damage zone ของคุณมีการ์ดที่หงายหน้าอยู่หนึ่งใบหรือต่ำกว่าทำการ counter charge หนึ่ง เมื่อลงสนามนะครับถ้าใน soul คุณมีการ์ดหนึ่งใบหรือต่ำกว่า soul charge หนึ่ง โอ้ก็คือมาเป็นตัวไว้คืนคอนั่นแหละ อันนี้ก็เป็น Perfect Guard ธรรมดาเกรดหนึ่งนะครับ อ่าไอตัวนี้ที่นึกว่าหลุดมาจาก Spike Brothers นะ Gigantic Charger นะ ไม่มี gift เนาะแล้วก็เป็นช่อง van หรือ rear นะครับ เมื่อโจมตี เอ่อเมื่อ unit นี้หรือ vanguard ใบอื่นของคุณโจมของคุณลงสนามอ๋อ คือเมื่อตัวนี้ลงสนามหรือ vanguard ของคุณนะครับใบอื่นลงสนาม unit นี้บวกหมื่นจนจบ turn โอ้เก่งเหมือนกันนะเนี่ย อัศวินแห่งการเข้าถึง ผลลัพธ์เบลกิวส์ continue ช่อง continue continue ช่อง rear นะครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit นี้บวกสามพัน อัศวินแห่งพลังแกร่งนะครับอาโบอาโรบอก ถ้าคุณมี rear guard ห้าใบ unit นี้จะไม่สามารถถูกโจมตีได้ โอ้ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย อัศวินแห่งการบุกเร็วอาร์อานิว ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard unit นี้บวกสามพัน นกฮูกนะครับมิลุมิลุมิลุบิลุอ่ะ ถ้าอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ vanguard unit นี้บวกห้าพันโอ้ ก็คือสมมุติว่า ผมมีอันเฟดอยู่มีบัตเตอร์เบดอันเฟดจะบวกไปหมื่นหนึ่งเนาะก็เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามถ้าตัวนี้อยู่ข้างหลังอีกก็จะเป็น boost เจ็ดพันแล้วถ้าอยู่หลัง van ก็จะบวกห้าพัน แบบสามหมื่นสามหมื่นห้าถ้ามีกิฟอีกโอ้สี่หมื่นกว่า ก็คือเป็นตัวผมว่าตัวนี้ดีเหมือนกันนะเก่ง boost แรงมากนะถ้า boost ให้ vanguard นี่แรงมาก อ่ะมาถ้าคุณมี rear guard สี่ใบหรือมากกว่า unit นี้บวกสามพัน มาของอันเฟดครับ อันนี้ก็นกฮูก กิโรนะครับ continue ช่อง rear หรือช่องการ์ดนะครับ unit นี้ไม่สามารถถูกเลือกโดยความสามารถของคู่แข่งได้และไม่ถูกโจมตี ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย อ่าใบนี้ที่มีประเด็นกันนิดหน่อยกับ การหลุด คิว ซี นิดหน่อยของ Vanguard ครับก็คือ Maximum นะครับ จริงๆนะครับ ชื่อเต็มของมันคือ Maximum Raiser ใช่ไหมอ่าน่าจะใช่เนาะถ้ามันถ้าจำไม่ผิดมันชื่อว่า Maximum Raiser นะครับ อันนี้ก็คือแก้ก็คือต้องตำหนิทางไทย Vanguard ทางคิดไหนคิดจริงๆแล้วว่าไอของอย่างนี้หลุดมาได้ไงเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่ชื่อเนี่ยค่อนข้างจำเป็นใน Vanguard เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไรเซอร์เนี่ยมันเป็นสายเล่นติดชื่อก็ค่อนข้างติดชื่ออยู่นะ เออว่าขอไรเซอร์ครบห้าใบหรือมีไรเซอร์ใน soul อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีไอตัวเนี้ยใบเดียวแล้วผู้เล่นที่เขาไม่รู้เนี่ยว่าเอาไอตัวนี้มันไม่ติดไรเซอร์นี่ทำไมถึงใช้ความสามารถได้ก็สวยนะครับ ก็ขอให้ไทย Vanguard รีบปรับปรุงแก้ไขนะครับ ต่อไปนะ ไออันคิลเลอร์นะครับ เมื่อโจมตี vanguard นะครับ ถ้าคุณมี rear guard สามใบหรือมากกว่า unit นี้บวกห้าพันจนจบการต่อสู้คับโบเลอร์ใน turn คุณนะครับ ถ้า unit ถ้าคุณมี unit เผ่าฮีโร่ใบอื่นอยู่ unit นี้ได้รับบวกห้าพัน Dead Army Guy อ่ะใบนี้เป็นเกรดหนึ่งแต่พลังโจมตีถึงเก้าพันเนาะแต่ก็ต้องแลกกับที่ว่าไม่มี shield นะครับ Tranlizer เมื่อ unit นี้ถูก boost นะครับ soul soul blast หนึ่งเราจะได้ counter charge หนึ่งถ้าทำการโจมตี ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีไปที่ vanguard unit นี้บวกอีกสามพันนะครับจนจบการต่อสู้ใช้ได้เหมือนกันนี่ใบนี้เก่งแฮะ <laughs> ใบนี้เก่ง เมื่อ unit นี้ boost ให้ unit เผ่าฮีโร่ cost soul blast หนึ่งนะครับ unit นี้บวกห้าพันจนจบ turn ก็หลักๆเท่าที่ดูก็คือจะมีสายฮีโร่กับไรเซอร์เนาะน่าจะเล่นผสมกันได้ เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณนะครับอ่านี่เก็ตไรเซอร์เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณลงสนาม unit นี้บวกสามพันจบ turn ก็คือถ้าจะเล่นลงหลายๆใบใน turn เดียวก็ลงใบนี้ไปก่อนนะพลังจะได้เยอะ Tap the Hyper นะครับ เป็นตัวเริ่มเนาะเมื่อถูก ride ทับจั่วหนึ่งตัวเริ่มสายฮีโร่ อันนี้เป็น Battle Riser นะครับที่คุณหน้าคุณตากันอย่างดี แต่ความสามารถเปลี่ยนนะครับ เป็นเมื่อ ride ทับจั่วนะครับ เมื่อถูก ride ทับ แมวพ่อบ้านนะครับกลับมาอีกครั้งเนาะมีความสามารถครับ auto ช่อง rear เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณโจมตีไม่ hit นะครับ soul blast หนึ่ง retire unit นี้เนาะและเลือก unit ของคุณหนึ่งใบครับ unit นั้นบวกสามพันจนจบ turn ถ้า unit นั้นนะครับเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่า stand unit นั้น อืมใช้ได้แล้วเนี่ย Critical Trigger ของ Nova Grappler นะครับ Shining Lady Red Lightning นะครับกลับมาเป็น Critical Trigger เหมือนเดิมเนาะ three minute ใช่ไหมอ่ะ Draw Trigger อ่ะอันนี้ Front Trigger นะครับ เหมือนตัวในกันดั้มเลยเออ Front Trigger เนาะ Cannon Ball Cannon Ball เป็นเทนไปแล้ว อ่า Front Trigger อธิบายนิดหนึ่งครับ Front Trigger จะเขียนไว้ตรงนี้เนาะ Front Trigger มันคือ Trigger ที่เมื่อเช็คออกนะครับ จะเป็น Damage Check หรือว่า Drive Check ก็ตามนะ จะทำให้แถวหน้าเอ่อ unit ในแถวหน้าทั้งหมดจะบวกหนึ่งหมื่น ไม่ใช่แค่ vanguard นะครับ ก็คือ unit ในแถวหน้าบวกหนึ่งหมื่นเลยอ่ะแค่นั้นเลยนะครับ อืมแค่นั้นแหละ เออ มันก็บวกหมื่นแถวหน้านั่นแหละ เออ แค่ง่ายๆแค่นั้นเลยนะครับ Front Trigger ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความพิเศษก็คือมันจะมีเฉพาะ clan ที่มี Imaginary Gift Accel นะครับที่จะมี front ได้นะ อ่าอันนี้ก็ front เหมือนกันนะครับ Turbo Riser อันนี้ Wall Boy นะครับ Heal Trigger
อันนี้ก็เป็น Imaginary Gift ทั้ง สาม แบบนะครับ Force Accel แล้วก็ Protect เดี๋ยว Protect ไปพูดในคลิปหน้านะครับ ของขีดสองอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดถึงไอ้นี่ Accel นะครับ Accel คือนะครับ ก็เมื่อเราได้รับนะครับ โดยการ์ดที่มีสัญลักษณ์ Accel เนาะ เอา Accel เนี่ยครับวางเป็นช่อง rear guard ในแถวแนวหน้านะครับ และ unit ที่อยู่ในช่อง rear นี้นะครับ จะได้บวกหมื่นหมื่นใน turn ของคุณ จะได้อยู่ ก็คือเราจะมี rear guard ฟรีๆเพิ่มมาอีกหนึ่งช่องนั่นแหละ อ่ะผมจะลองเรียงให้ดูแบบเป็นพื้นฐานก่อนก็ได้ สมมุติ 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 สมมุติว่าอ่ะ สมมุติ สมมุติ ปกติอ่ะเราก็จะมีช่อง rear guard ก็คือทั้งหมด ห้า ช่องเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ vanguard ตรงกลางอ่ะแต่สมมุติว่าผม ride เป็นอ่ะ Perfect Raiser ปุ๊บ มันได้ Imaginary Gift Accel เราจะทำการวางนอกโซนอื่นนะครับ อ่ะนี่โซนประมาณนี้แหละ ตำแหน่งการวางเดี๋ยวผมใส่ให้ดูอีกทีเนาะว่าวางตามลำดับยังไงนะครับ มันมีลำดับที่แน่นอนของมันอยู่เนาะ เราต้องวางให้ถูกต้อง คือวางไว้โซนตรงนี้ ซึ่งมันจะไม่ตรงกับแถวไหนเลยในช่อง rear guard เลยนะครับ จะไม่ตรงแถวไหนเลย วางนะครับ วางแค่นี้ แล้วก็ unit ที่อยู่ในช่อง Accel เนี่ยวางไว้อย่างนี้เลย จะคล้ายๆกับ Force ก็คือจะมีพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น ใน turn ของเราเนาะ แต่แค่ว่ามันไม่มีตัว boost ให้มันนั่นแหละ เออ แค่ว่ามันไม่มีตัว boost ให้ ตามนี้นะครับสำหรับใครที่จะเลือกเล่น clan Nova Grappler ก็ลองศึกษาดูกันได้เนาะสำหรับ Accel ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุด วี จี ที นะครับ วี บี ที ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็กับ clan Nova Grappler กับ Royal Paladin นะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าชอบลูกเล่นหรืออะไรยังไงของ clan ไหนนะครับ ก็ลองดูดูกันได้เนาะก็แนะนำนะครับ ถ้าใครจะเล่น Nova Grappler ก็ให้เปิด สี่ กล่องเลยนะครับ จะสามารถจัด Nova Grappler เล่นได้เลย หนึ่ง deck แน่ๆนะ หนึ่ง deck แล้วก็ใครที่เล่น Royal Paladin มาอยู่แล้วนะครับ หรือว่าชอบอยู่แล้วก็ ซื้อสี่กล่องเอาของเสริมได้นะครับ ถ้าใครไม่มีตังค์พอไปซื้อชุด จี ซี พี นะ อันนี้ก็เป็นแบบไม่ฟอยล์นั่นแหละ เออ เราก็เล่นแบบแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เรามีการ์ดใช้ก็พอแล้วนะ ไม่ต้องไปโลภซื้อฟอยล์อะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องของเราได้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นคิวของชุด วี จี ที วี บี ที ศูนย์ หนึ่งขีดสองต่อนะครับ กับแคนคางเอโร่แล้วก็โอราเคิลเนาะ เราจะเป็น skill ยังไงก็รอติดตามก็ได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย